จับเลย ใครได้โอชิบะ ทูเบอร์2ด้วย <laughs> ทางทีมเรานะได้เบอร์2อันนี้ก็จะทำการจับฉลากกันที่8 โมงนะครับ วันหนึ่งปลาจะขึ้นประมาณ2รอบนะครับ ช่วงเช้ากับช่วงบ่าย ก็ dealer ต่างๆนะครับ ก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะครับ เพื่อ มาเลือกปลาก่อนนะครับ วันนี้ก็ขึ้นมาแค่3บ่อนะครับ ประมาณ ไม่น่าจะเกิน40ตัวนะครับ เป็นปลาสันใส ที่ผมเห็นมีเด่นๆก็จะมีตันโจโอชิบะนะครับ แล้วก็ปลาด้อยเป็นบางตัวนะครับ บรรยากาศแบบนี้ก็น่าจะมีเกือบทุกฟาร์มนะครับ อยู่ที่ว่าวันที่ breeder ลากวันไหนนะครับ พ่อค้าจากทั่วโลกก็จะมีการเช็คกับทาง dealer ญี่ปุ่นนะครับ ว่าแต่ละฟาร์มลากวันไหนนะครับ แล้วก็จะนัดกันเข้ามานะครับ บางฟาร์มเนี่ยถึงกับต้อง มานอนค้างที่หน้าฟาร์มนะครับ เพื่อที่จะได้คิวแรกนะครับ แต่บางฟาร์มมาถึงเวลาก็จะต้องมาจับไม้นะครับ เลือกเบอร์นะครับว่า ได้เบอร์อะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นปลาที่ขึ้นมาในวันนี้รอบเช้านะครับ ตอนนี้ก็ กำลัง ให้เลือกตามเบอร์อยู่นะครับ ตอนนี้น่าจะเป็นคิวที่2ตอนนี้ก็ให้มาดูบรรยากาศนะครับ รอบๆ ให้ลอย คนนี้นะครับ คนนี้เสื้อสีน้ำเงินน่าจะเป็นโคเมดะนะครับ โคเมดะโคยฟาร์ม เดี๋ยวรอให้ถึง คิวของเรานะ เดี๋ยวค่อยเข้าไปถ่ายนะครับ เพราะว่าคน มันแน่นนะครับ เขากำลังตักทำงานกันอยู่ เดี๋ยวจบจากฮิรอแล้วก็เราจะไปต่อกันที่มารุโดะนะครับ เพราะว่ามารุโดะก็จะมีการ ลากปลาขึ้นมาตอน 11 โมงนะครับ ไปแล้วนะครับ ตันโจชิบะ ถูกไปที่บ่อนู้นแล้วนะฮะ
ไปแล้ว
อืม ไม่
เจ go back
<laughs> อ่า
เขา fix price มาแล้ว เดี๋ยวรอราคาก่อน มาดูโดะไหม ถูกไหม Yeah.
อืม
Yeah, โอเค Yeah, โอเค
อืม
มันเป็นซันไซเรียก one by one
ฟิกไฟป่ะ
ไม่ fix one by one บลาบลา
อืม
บลาบลาไปมาถาม คือถ้ามึงชอบตัวไหนถ่ายเป็นตัวตัวแล้วก็ถาม
อันนี้เป็นมุม top view นะครับ หลายคนก็ได้ปลาไปเรียบร้อยนะครับ ไอตัวที่ทางเราเล็งๆไว้ก็มีคนปิดไปเรียบร้อยนะครับ เพราะว่า เราได้เบอร์หลังๆนะครับ ปลาทุกตัวจะเป็นราคา แบบ ถามนะครับ one by one ไม่ได้มีการ fix ราคาไว้นะครับ ต่อให้เราได้จับฉลากเลือกก่อน แล้วก็เอาตัวที่สวย แต่ถ้าราคาไม่ได้ เราอาจก็จะต้องปล่อยนะครับ สำหรับฮิรอยหรือฮิโรอิก็จะมีการลากปลาทุกวันนะครับ ช่วงนี้ บรรยากาศในกรีนเฮาส์นะครับ ก็จะประมาณนี้ครับ ก็คือว่าที่เหลือจากการ ทำกิจกรรมด้านล่างก็จะเอาขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็จะถูกตีราคาเป็นบ่อๆไปนะครับ ข้างบนก็มีโคฮากุใช้ได้หลายตัวนะครับ โคฮากุกับโมชิกินะครับ แต่ว่าปลาพวกนี้ก็ผ่านการเลือกมาแล้วนะครับ ผ่านการ จับฉลากแบบนี้มาแล้วนะครับ ก็สำหรับฮิรอยวันนี้ก็คงจะไม่ได้อะไรนะครับ เดี๋ยว รอดูพรุ่งนี้ว่าจะมีปลาอะไรมาบ้างนะครับ เดี๋ยวเรามาว่ากันพรุ่งนี้ครับสำหรับ ฮิรอย มาแล้วครับวันนี้วันที่3นะครับกับฟาร์มที่2เรามาที่เดนิชิกันนะครับ อันนี้เป็นออฟฟิศใหม่ของเดนิชินะครับ ก็จะอยู่ตรงข้ามกับ Green House ตรงนี้เป็นจัดโซนไว้ ประมูลปลานะครับจะมี หลาย auction นะครับ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมตัวอย่างปลาที่จะประมูลกันในวันที่ 21 20 21 นี้นะครับ
พรุ่งนี้มันเริ่มวันแรก วันที่19วันที่20พรุ่งนี้วันที่ 20
ไปกันครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมกันดูนะครับ เดี๋ยวเราจะไปชมกันนะครับว่า บรรยากาศด้านในนะครับที่พรุ่งนี้นะครับ เขาจะทำการประมูลปลากัน เป็นยังไง ตรงนี้ก็จะเป็นบรรยากาศด้านในกรีนเฮาส์ใหญ่นะครับ ที่จะมีปลา ไซส์8ไซส์9จนถึง1เมตรนะครับอยู่ด้านใน ที่เห็นว่ายๆตรงนี้ไม่ถูกนะครับ แล้วก็อาจจะมีเจ้าของทั้งหมดนะครับ ดูโคฮากุตัวนี้ตันโจตัวนี้นะครับ น่าจะมีเมตรนะครับ ไซส์เมตร90กว่าเป็นอย่างน้อยนะครับ ใหญ่มาก ตันโจตัวนี้น่าจะมีเมตรนะครับตัวนี้ มาชมบ่อนี้ครับบ่อนี้น่าจะไซส์7ไซส์8ขนาดต่างกันมากครับไซส์7ไซส์8 แน่นอนครับ อาหารที่เดนิชิเลือกใช้นะครับ ก็จะเป็น SD เดนิชินะครับ แล้วก็ มีซากินะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูบ่อในสุดนะครับ ที่เราเคยมาดูรอบก่อนจะเป็นบ่อที่ ปลาท็อปที่สุดเลย แต่ปีนี้ไม่แน่ใจว่ามีการ จัดการเรียงยังไงนะครับ บ่อนี้ส่วนใหญ่จะเป็นสายโคฮากุนะครับ ในบ่อนี้ก็น่าจะ 90 เซนขึ้นนะครับ ผมกำลังมองหาปลาที่คุ้นหน้าคุ้นตานะครับ ที่เดนิชิเคยเอาเข้างานประกวดนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้าง สำหรับเดนิชินะครับ ก็ขึ้นชื่อในเรื่องของ โชวานะครับ แล้วก็โคฮากุเป็นฟาร์มปลา เบอร์ต้นๆของโลกนะครับ ที่ทำ body และคุณภาพของปลาได้ดีมากๆนะครับ ผมมีการซื้อทุกปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลา กล่องที่มาคัดเองหรือว่าแม้กระทั่งปลาที่ประมูลมานะครับ เป็นฟาร์มเบอร์หนึ่งในใจเลยนะครับ มาเห็นก็ได้แต่ร้องว้าวนะครับ เพราะว่า ปลาเขาคุณภาพมากนะครับ ยังไม่เห็นบ่อที่เขา เก็บไว้เพื่อที่จะประมูลเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหน อาจจะไม่ได้เก็บไว้ที่กรีนเฮาส์นี้นะครับ อาจจะเก็บไว้ที่กรีนเฮาส์อื่นแล้วก็ เอาเข้ามาอีกทีหนึ่ง ตะลึงนะครับตะลึงกับบ่อ สองบ่อข้างหน้านะครับ โคฮากุใหญ่มากนะครับ ซันโซชิโร่ของเดนิชิก็ ถือว่าสุดยอดเลยนะครับไซส์9ตัวดำๆ Black Diamond ไม่แน่ใจนะครับ อาจจะเป็นสาย Black Diamond นะครับ ตัวนี้ที่เห็นนี่ก็น่าจะมี 90% นะครับ มาแอบส่องหน่อยนะครับว่า เดนิชิ ใส่อะไรเข้าไปนะครับ มีอะไรบ้างนะ ตรงนี้ก็จะเป็น ตัวที่ปล่อยน้ำลงมานะครับ บ่อปลา auction สำหรับพรุ่งนี้นะครับจะมีอยู่3บ่อนะครับ ที่จะลงในงาน auction นะครับเราก็จะมาดูคุณภาพของปลาเบื้องต้นนะครับว่า เป็นยังไงบ้างนะครับตรงกับรูปไหมนะครับ ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ เฉลี่ยก็60 เซนนะครับที่เห็นนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นของปลา วันที่21นะครับ21เอ๊ะเหมือนเจอตัว คุ้นๆ นู่น วิ่งด้านขวาสุดเลย วิ่งด้านขวาสุดเลย ใช่ป่ะเนี่ยนะด้านขวาสุดตัวนี้ ที่ว่ายตรงมาหาเราอ่ะ ใช่ ใช่ นี่นะครับเราดูตัวนี้อยู่นะ อยู่ข้างหน้า ตอนนี้ก็ ลองมี <coughs> ตอนนี้ก็มีเวลาว่างนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินส่องใน greenhouse อื่นๆกันก่อนนะครับเล่าก่อนที่ผมมาตรงนี้ยังไม่เสร็จเลยนะครับ นี่ครับเป็นบรรยากาศ greenhouse ของเดนิชินะครับ ด้านในนะครับ staff ก็ทำงานอยู่นะครับ คนที่อยู่ด้านในนะครับก็เป็นตัวของชิเกรุนะครับ เจ้าของฟาร์ม ตอนนี้ก็ staff ก็กำลังเช็คปลาอยู่นะครับ น่าจะเป็นปลา ประมูลนะครับโกดังนี้นะครับ เป็นปลา ที่จะประมูลในวันพรุ่งนี้นะครับ คือวันที่ 20 <coughs> เดี๋ยวเราเข้ามาชมก่อน บรรยากาศข้างในร้อนมากครับ เดี๋ยวเรามาเช็คปลาในวันพรุ่งนี้ก่อนนะครับ ว่า มีตัวไหนเข้าตาบ้างนะครับ เพราะว่าผมมีปลาที่อยู่ในใจเรียบร้อยแล้วนะครับ แน่นอนครับว่าต้องเป็นโชว่าอีกตามเคยครับ อันนี้เป็นบ่อแรกเลยนะครับ ที่เรามาดูก่อนว่ามีตัวที่เรา เล็งๆไว้ไหมนะครับ ดูคุณภาพมันก่อน สำหรับงาน Live Auction นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่จัดนะครับ แล้วก็จะมีประธานอยู่ตรงกลางข้างหน้านู่นนะครับ แล้วก็จะมีพิธีกร คอยดูคนยกคะแนนนะครับ อยู่ด้านหลังนะครับ ปลานะครับ ปลาจะถูกวิ่งออกมาตรงกลางนะครับ แล้วก็ dealer ต่างๆทั่วโลกนะครับ ก็จะมาชะเง้อดูคุณภาพปลาที่เดินผ่านช่องตรงกลางนี้นะครับ แล้วก็ยกป้ายนะครับว่าสู้ในราคาเท่าไหร่ ราคาก็จะขยับพิธีกรก็จะพูดราคาเพิ่มขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ถือว่าสนุกมากเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวไปโค่ยมาครับ เจอกันวันพรุ่งนี้ครับ